สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
200ใช้ดังดีด้วย น้ำน้อยหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
เลย โอ้
ถ้วยเราจะไม่พอใช้หรือเปล่า ถ้วยเรามีแต่จาน
เดี๋ยวเรา
ไม่ได้ดูเลยครับลุงจัดโต๊ะแบบไหนมัน
ย่าจะนับดูว่า มันจะมีตรงไหน
ลุงบอกว่าทำเสร็จให้เอาไปไว้ที่นู่นเอาไปเตรียมที่นู่น
เตรียมที่โน่นเลย
เออที่โดม
ที่โดมเลย
ค่ะ
พวกเราจะใส่อะไรก็เตรียมไว้
เออ
ใครจะใส่ แบงค์ใส่เบิ้งไหมจะไปแลกมาให้ ทำบุญเยอะได้เยอะนะ
ใส่สิเอ้ยรู้เข้าใจทำบุญเยอะได้เยอะ
เออ นี่จะไปแลกอยู่นี่
ไปแล้ว
จะไปร้านเสียบอยเอาไหมใครจะเอาไหมจะแลกมะเขือ จะมาดูที่เมื่อวานเขาจัดยังไง
เขาบอกว่าให้เอาผักพุด ที่อยู่พระอะไรนะ ที่มาจากหลวงพ่อโสธร เอาเก็บมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาพวกมาไว้บ้างแล้วก็ ที่กระถางแค่นั้นนะคะแค่นั้นบอกนะ ซื้อดอกไม้ด้วยนะ
ดอกไม้ก็มีแล้วที่ป้าซื้อมาเมื่อวาน
ซื้อดอกไม้ด้วย ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือไม่รู้
แลกแบงค์20 200
เดี๋ยวแลกมาเผื่อ แลกมาเผื่อจะแลกเอาไหมใครเอาอะไรไหม
อ้าวเอาแค่นั้นแหละ
เอาแค่นั้น
ลุงบอกว่าต้องเลี้ยงพระเพลด้วยนะ
ฮะ
เลี้ยงพระเพลด้วย
ป้าเพิ่งใส่กับข้าว
เพราะว่ากว่าพระท่านฉันเช้ามันก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เพลอีก
จะอยู่สองรอบเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือใส่ปิ่นโตให้กับ วัด
ค่อยก็ว่าอัน
ไม่รู้ลุงบอกว่าถ้า
นั่นแหละค่อยก็เลยบอกว่าเอา
พระเพลเดี๋ยวไปสั่งเอาข้างนอกเขาว่าอย่างนี้
สั่งข้าวก่อน เวลาเดียว หรือว่า สองเวลา
จริงๆสองก็คิดอยู่เหมือนกันกว่าจะกลับไป
ใช่กว่าจะกลับไปก็ประมาณเที่ยงบ่ายๆอ่ะ
เราจัด ปิ่นโตไป มันต้องกลับไปฉันที่มัน
จานที่นู่น เพราะว่าบ้านค่อยก็เคยแต่ครั้งเดียว
เพราะว่าเราแต่เช้าไงเช้าแล้วมันก็เพลอีกแล้วมันก็11
ที่จริงเราต้องสั่ง นะ
โมงแล้ว
เราเตรียมไหมเตรียม คนก็มาด้วยนะคนที่โน่นก็มาด้วยผู้ช่วยก็มาด้วยกัปตันเขาก็มาด้วย
เออ
ไอ้ผัวก็น่าจะมาด้วย
จ้ะ
เราดูคนก่อนก็ได้
เนี่ยลุงบอกว่าไม่ยากหรอกถ้ามันเพลเราก็ล้างข้างนอกมีเขาว่า
เออ
คุยกันเมื่อคืนนะ
เมื่อคืนมาแล้วแต่ว่าเห็นปิดอยู่ตรงนั้นก็เลยไม่เข้าไม่เห็นมีใคร
อันนี้แล้วพากันขึ้นไปแล้ว
เหรอ
ไปขับรถไปวนมา
จ้า
ไปกลับมา
เออเออ
ได้ยินเสียงรถอยู่
กินก็นั่งกินข้าวตรงเนี้ยนอกฝนตก
ขึ้นไปแล้ว
เอาเลย
มืดไปหน่อย
เราขึ้นไปแล้วคุณรู้ว่าเข้ามา
เออ โอ้ไปกันหมดแล้ว
<laughs>
มาตอนมืดแล้ว มาตอน เกือบ2 ทุ่มแล้วมั้ง แสดงว่าหนาวไปกันแล้ว เอ้า
ใช่
เพิ่งมาเหรอ
พากันขึ้นไปอาบน้ำ
ฝนมันตกด้วย
นี่คือต้มยำนะคะ ปลานิลนะคะแล้วก็
พระป่านี่ไม่ใช่พระป่าครับ
อันนี้ก็แกงอันนี้แกงอะไรนะแกงฟักทอง
นี่พระบ้าน
หรือว่าแกงไหมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร
แกงฟักทองไก่เหรอ
เป็นแกงฟักทองใส่ไก่
แกงฟักทองใส่ไก่แต่แกงแบบ คนไทย
แกงกะทิ
แถวบ้านนะแกงกะทิ
ครับ
อ๋อแกงกะทิ ฟักทองใส่ไก่
ลวกผัก
แล้วก็จะมีนะคะผัดผัก อีกนะคะ มีเมนูหนึ่ง
พอ
แกงฟักทอง
แกงฟักทองก่อนเพื่อนเลย
ว่าเห็น
แล้วก็ต้มปลา
แกงฟักทอง
ว่าแอบ
นิล
ก่อน
ดูอยู่ป้า
นะคะ
เพื่อน
แถวบ้านเสียงชัดมาก
ต้มปลานิล
ชัดมากเลย มีของดีไหม
บางคนก็ใช้ไม่เป็นนะซื้อมาก็ไม่ได้ใช้
ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
โอ้ซื้อมาเถอะจะสอน
เคยซื้อนะแต่ว่าใช้ไม่เป็นไม่รู้ทิ้งไปไหนแล้ว
อืมบอกว่าซื้อมาเลยจะสอน
ผัก
ไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้ไปพูดดูพูดไม่ได้ยิน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ลวกผัก
ตั้งหม้อเลย ตั้งหม้อลวกผักเลย
หม้อหลูมันหรือว่าหม้อ
ตั้งหม้อลวกผัก สุกแล้ว
ลวกก็หม้อหลวงนะ กระทะใหญ่เลย มันไม่มีกระทะแล้ว
นี่ไงก็นี่ก็ได้นี่
โอ้นี่กระทะตัวนี้ กับป้าที่บ้านนะ
แต่ว่ากระทะหรูหาดีแล้ว
พอดีพอดีไม่ใช่ได้ดู
เห็นไหม
เห็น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 
จ้า ก็เตรียมข้าวเหนียวใส่บาตร
พระฉันแล้วก็จะมีแขกมาด้วย น่าจะมาอีก2 คัน
มีแขกมาบอก
กลุ่ม กรรมการแม่บ้านอะไรนั่นแหละ
เหรอ
อ๋อ
แม่ครัวก็จะมาด้วย
อืม
กับข้าวเราจะพอไหมนะ
เอ๊ะแต่เขามาใส่เขาก็ต้องคงมีมั้งเลยนะ
เขาไม่มี
นะ
ใคร
ชาวบ้านมาใส่ข้าว
ไม่รู้ใครจะมาบ้างอะดิ
เขาจะมา
อืม
เราไม่รู้ว่าใครจะมานั่นแหละเราบอกใครบ้าง
ไม่ได้บอกใครเลย ไม่บอกใครเลย
น้องก็ลูกบอกว่าให้บอกในไลน์กลุ่มไม่ได้บอกเลย
ไม่รู้
ในไลน์กลุ่มมันก็มีเฉพาะพวกเรานี่แหละ
เราไม่รู้ว่าบอกหรือเปล่า แต่เมื่อวาน
นี่นะคะ FC
เจอผู้ใหญ่โน่น
ต้มยำ
เขามาจะมาอยู่ผู้ใหญ่
โซลิซีป่ะ
ครับ ตอนไปซื้อไก่ให้งัว
อืม ปะเสร็จยัง
ไปเสร็จแล้วไม่ได้ทำอะไรเนาะ
อืม
ยืนเกะกะเขาอยู่นี่เฉย
เออ
ผมไม่ได้200นะ
ค่ะ
ลองดูแบงค์ร้อยพันหนึ่งเด้อ
แบงค์ร้อยพันหนึ่งโอเค
นี่นะคะ FC ต้มยำต้มยำต้มยำตึ๊บเดี๋ยวไปเก็บใบนี้มาก่อน โอ้ยนี่แหละ โอ้ยปักไปเลย โอ้ยยังดีหรือไม่ดีเนี่ยเออ
ต้องหาหูมากันเนาะไม่งั้นหมาเหยียบตลอดเลยมันมีงาน
เมื่อคืนไม่ดาวทำไก่ไม่ดาวเบี่ยงมาทางนี้
อ่ะ
ไม่ดาว
ค่อยไม่ได้วิ่งไปได้
นี่แสดง
ค่อยก็กองไว้อยู่
ว่ามันเห็นหนูเห็นอะไรหรือเปล่าดูดิ
เออมันเห็นหนูเห็นแมลง
วอดเลยดิ อันนี้ไม่ดาหอมไม่ดามาดูด้วย
ไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนี่แหละคั่วใส่กันแล้วก็ นี่แหละ อยู่ตรงไหนโดมตรงไหน
โอ้ย่าไม่รู้หรอกหนูก็เพิ่งรดน้ำหนูเห็นก่อนนี่
เหรอ
เดี๋ยวไปเก็บมาให้
ตอนนี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะ FC หนังภาพยนตร์
ดังภาพยนตร์ดูนะคะ
นะ เบามืดจีใบละเส้นหนึ่งย่าจะเอามาอีกเส้นหนึ่งนะคะเช้านี้
ก็ ป้า นะ คะ สาธุสาธุนะคะป้าจะนั่งป้าภาพยนตร์ที่สุวรรณีสวัสดีนะคะนี่เลย
เราจะกินกัน เพราะว่าถ้วยที่ครัวกลาง มันไม่มีเนาะ มันไม่มีถ้วยเลยเหรอแต่ที่แรกนะถ้วยที่ครัวกลางนะบอก
โอ้ถ้วยก็ถ้วยกาไก่ลุงไงสี่ลังไง
เอามาสี่ลังนั่นเหรอ
เอามาสี่ตะแคงเลย
นั่นแหละค่อยว่าอยู่เอามาที่กกอกสี่ลัง
แต่ตอนนี้มันไม่มีไม่ถึงแล้ว
เหลือแค่10 ใบ
แตกก็ไม่ได้แตก
ถ้วยสีขาวก็ไม่เห็น
แตกอยู่ไม่ใช่ว่าไม่แตกแตกอยู่
แตกด้วยแตกด้วย แตกอยู่แต่ว่ามันก็มันไม่น่าจะหมด
แตกอยู่ไม่ถึง 10 ลูกหรอกไม่ได้
อืม ถ้วยเล็กถ้วยน้อยที่อัน เขาเอามาจากกรุงเทพนะคะไม่มีนะ
เออหนูจำได้มันมีลูกดำๆลูกนึงยังอยู่เห็นไหมลูกดำ
เออ
แตกไม่ถึง10 ลูกแล้วมันหายไปสิเด้อจ้ะ
มันหาย เนาะแต่มันหายไป
แต่ช่างบอกว่าให้ค่อยเนี่ยไปเดินตามบ้านทุกห้องให้เปิดทุกห้องหนูค่อยไม่ได้ไปเดินเปิดสักที
โอ้นี่ไงช้อน
ป้าก็ลองไปเดินดูสิ อุ้ยหอมแล้วหอมภาพยนตร์แล้ว
อืม
ไม่กล้าคนเลย
หอมหนังค่ะเอ็มพี่น้อง นี่ไงได้เพิ่มอีกแล้ว
สอนไป
หนัง บ่อมืดไปอีกละเส้นหนึ่งนะย่าจะเอาอีกเส้นหนึ่ง หนังเข้ม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ
หอมหอม
FC
หอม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 
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดี ค่ะ